หนึ่ง เจ้าคือนอนตื่นสวยแท้ลูกเมื่อนี่ เขามาปลุกเอาน้อง <laughs> มัน8 โมงเลยได้ลูก บ่แม่น8 โมงกว่าเลยติน้องหานสบายดีน้องหาน
สบายดีป่ะลุง
บุกเข้ามาบ่นอนน้องหนึ่งเลยมื้อนี่ฮะ <laughs> ลุกลุกลุก
เปิดจีเอาผ้าห่มไว้
เพิ่นสิเมียนผ้าห่ม
เปิดจีเมียนผ้าห่ม
มึงแน่พี่น้องเพิ่นสิเมียนผ้าห่ม เออเออเพิ่นว่า
เปิดจีเมียนผ้าห่ม
ป้าเขามาปลุกเอาหนึ่งนอนนั่นเขาใจแท้โอ้ยยังอยากนอนอยู่ <laughs> เอ้า ยังบ่หายง่วงบ่ลูก เมื่อวานนี่วันศีลลูกแต่เช้าๆไปนั่งขกหมกอยู่ บัดมื้อนี่บ่สวยก็บ่ตื่น
ตีหัวตัวเอง
นี่อ้ายเขามาแต่เช้าๆพู้ ไปช่วยนาไปช่วยนาลูก ไปช่วยนาป้าได้ขนมได้ มัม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  ผู้อ้ายมาเบิดเลยสลอนไปชุบไปไปออกนอกไปไปเด้อมัมมัมเด้อ ไป โอ้ยโพดโพว่านอน ไปช่วยนาก็ลูก น้องหนึ่งนอนตื่นสายมื้อนี่ โอ้ย ไปช่วยนาก็ลูก
เอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเอา
หนึ่ง หนึ่ง ล้างหน้าก่อนนะ
ไปล้างหน้าปะ
เอาอย่าพาเอาพาน้องไปมันสิบ่ยอม
ไปล้างหน้าก่อนไปล้างหน้าก่อน
เอาน้องมาห้องน้ำก่อนลูก มาห้องน้ำก่อน มาห้องน้ำลูกมาห้องน้ำ อุ้มน้องมา
สิไปอย่างเดียว
เอาให้แม่ล้างหน้าแปรงฟันเด้อ อยากไปแล้วบาดนี้ว่ามัมมัมอยากไปแล้ว
อยากไปบ้าน
<laughs> ล้างหน้าก่อน
พากระตื่นและสิกลัวหมู่
เออ
เขาผู้มาถาบะเคิง
อ้ายมาถ่าแต่เช้าพุ่น
เจ้าของหากระตื่นบัสิผ้าก่อนหมู่
อ่ะฮะ โอ้ยพิษสูตรละบาดนี่ปุ๊กผัดปุ๊กมามัมมัม
บอกมามัม
สบายดีหรือยังน้องหาน
บอกไปเลย
สบายดีป่ะลุง
ป้าพูด
สบายดีพี่น้อง
มึงแน่ลูกเธอ
ผู้นั้นผู้นี้ละบานนี้อ้าวบ่สวยหัวหน้าตาย
เอา ใส่ดิวเด้ ดิวเด้
เอาไอดิวไปผู้แล้ว
เอาไอ้ดิวไปนำแม่นะ ไอ้พิวบ่ไปบ่ลูก ฮะ
แม่ถ่ายเพื่อน
แม่ทาอยู่เพื่อน
พอไปใช้นะ
พอไปใส่ แม่นบ่ลูก น้องพิวสบายดีหรือยัง สบายดีลูก
ยัง
สบายดีป่ะลุง
โอ้จะเบิ้งผลเอื่อย
เอาเลือกเอาเบิ่งดู เลือกเอาผู้ละทงดูฮะ เบิ่งสิเบิ่ง สิ ทดสอบความกิโลไผสิกิโล ทดสอบเด็กน้อยก่อน
ดูหาเอื่อยแจ๊
ไผสิกิโล
เอามาผู้เดียวเอามาผู้เดียว เบิ้งบ่ได้สนน้ำไผ
เลือกเอาเด้อ
ป้าคนนั้นไง
เอา เด้นางนางเป็นเลือกได้แล้วนะ
ป้ายังไงป้าเซ่ ไม่ได้ขนมหลายแท้
โอ้น้องหนึ่งได้สองธง เออพ่อบ่ลูกสองธงโอ้เต็มที่แล้วได้หาสองมือเลย ไอ้ดิวผัดไปน้ำพ่อจะไปใส่ซ้ำ ใส่น้องหานเอาตัวใดลูก เอาตัวใด ห้วย บ่
ได้สาม ไอ้สามอ่ะ จะเบิ้ง
ใส่น้องหานตัวใดลูกเอาตัวใด เอาสาม ป้าน้องพิวได้ลูก น้องพิวก็เอาสาม โอ้เลือกเอาผู้สาม
มามา
อ้าวไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันใดก็มาบัดนี้
น้องพิวเป็นนางเฮียงอ้ายผู้ลูก ให้เลือกเอาได้ลูกบ่ได้มีสองคนไดยังมีอยู่ได สิทดสอบร้านไผสิกิโลบ่กิโลเด้
โอ้ยบ้างนะ
ฮะ ฮะ หนึ่งว่าจังได หนึ่งว่าไงหนึ่ง ฮะ โอ้ยเอาจังได้ดีบานป้าเพิ่นว่า
ปนป้าปน
มันหลาย
ตื่นเต้นนักเกี่ยวได้ดีป้าว่าจัน
ป้า แกะบานนี่ เอาแกะให้น้องแกะให้น้อง แกะมึงดูเพิ่นว่าแกะ เอาให้น้องเอาให้น้อง
เอาทุทุทุเอานะแม่ละทุ ทุ
โอ้โถ ใส่น้องพิวใส่มานั่งน้ำอ้ายพี่ลูกอย่าไปอิง
ทุขอบใจท่าแม่บาทนี่นะ
ใส่ไปได้ลายปันใด แกะ เออใส่ลูกใส่น้อง
เอาไปให้อาแจ๊บาทนี้ไปให้อา
โอ้น้องพิวเอาสามห่อ สามห่อไปเผื่อน้องน้ำเด้อลูกเด้อ ให้น้องกินน้ำเด้อ เลี้ยวหาน้องน้องมาพุ่นแล้วจะให้กิน ใส่ สนละวุ่นวุ่นวายบาดนี่ หมอนี่ซับสนป้าหมอว่ามันหลายหมอหนึ่ง
สั่ง
แม่หัวควร ป้าหมอบ่จักแนวเห็ด
เอานะ
ผู้ไปสะไว้อยู่
จะสิเอาตัวใดดี
ป้าเธอว่า
ป้า จะเหม็นสาด
เออ อ้าว
จนบ่สวยหนาตื่นสวยก็มุ
ตื่นสวยกูโม
ยันบ่ทันบ่
ป้าเธอว่ะ
ตัวหนึ่ง เอื้อยป้า
อ่ะ เพิ่นเห็นหลายป้าเพิ่นบ่จักแนวเฮ็ดผู้
จับอ๋อตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้
เอาจับออก เอาสองห่อปันยังเห็นหลายอยู่ประจับเอาอีก ป้าเธอสรุปแล้วบ่เอาบัดนี้ กินก่อน
แกะบาดนี้แกะเมื่อยเลือกแล้วแกะไว้ฉัน
เอาเป็นหมักบ้านละบาดนี่
ในท้อง
โอ้ย
ในท้อง
หน้าบ่ล่างน่ะ
จนได้ปลุกเอา
น้องดิวไปน้ำพ่อซ้ำ อ่ะ สบายดีจ้า
ป้าโท
นึกว่า อันนี้เก็บไว้ซะก่อนเนาะน้องดิว น้
กินระเบิด
องแพ้บ่เพิ่นบ่เห็นนะ คันเพิ่นเห็นเพิ่นแล่นมาเลยน้องแพ้ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แอบบ่เด้ยสิ
โอ้ย โอ้ยเต้น <laughs> โอ้ยได้กินแล้วเต้นยกไม้ยกมือ โอ้ย
เห็นหนังสือเห็นหนังสือ
เก็บภาพบ่ทันเนาะจะแม่นว่าหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่ง ใช้ลูกขอบใจอัน ขอบใจก่อนขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
หน้าบีซื้อให้เด้อลูก
ที่
<laughs> ใช้น้องพิวขอบใจนาบีไหมลูก
มาตั้งขอบใจผัดเคินได้
ใคร
อันนั้นแหละ
ใคร พิวคือเห็นหน้าบ่สดชื่นแท้ลูก
อันขอบใจไปคือเห็นหน้าชี้เขิน
เพราะ เบิ่งเอาไว้ให้เอื้อยน้ำเอื้อยเนตรน้ำลูกยังเอื้อยเด้ ยังเอื้อยเด้ลูก
ฟังกูกินเหรอนะ
ไอ้นี่ก็น่าไปออกแบบ
บริสนกับยัง
ฮะ
นึ่งทูทูขอบใจขอบใจแม่บีไว้
ฮะ บังคับจิ ขอบใจแม่บีด้วยลูกขอบใจแม่บีด้วย
ทู ขอบใจแม่บีไว้ทู ทูไว้ไว้ ทู ทูทูเปิ่นทูอันนะ ทูกับข้าขนม
แต่
โอ้ย
เปิดเบิ่งเนี่ยนะแหละ
เดี๋ยว
เทียงเทียงมันเวลาแหลนนะเลย
มาแล้ว
แล้วเนาะเบิ่งดูตีนมันเนี่ยเฉพาะมันจังโลกนะมันทวงเทียมทวงเทียม
มาแล้ว แล่นแล่น จะคือขามันบ่แข็งเนาะ
อ่า
เอาใส่มานั่งพี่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 หาป้าพี่โอ้ยหาป้าหาป้าอ๋อ พี่หาป้าพี่ ใส่ ไปไปสิมานั่งน้ำป้า เอามานั่งน้ำป้า ป้าโท นม ใส่สบายดีก่อนทุกก่อนลูกทุกก่อน
ลูกก่อนลูกล่ะ
ทุกก่อนไผสิอยากขนมทุกก่อน
ลูกก่อน
ทุกงามๆลูก ทุกงามๆ ปาโท
ให้กับห้องปากก็เลยเนาะใส่ปากก็จะคนนึงเลือดแต่เดียวมันเดียว
โอ้ยเหลือแต่ดิวบาทนี่
โอ้ทั้งนาทุโหทั้งนาทุเต็มจอ
ใส่น้องดิวสิเอาตัวใด
เห็นเจ้าของเห็นเจ้าของ
เอา โอ้ย ซื้อกระถึกละบาทนี่
หน้าไปทางกันใหญ่หนึ่งไปทางกันไปใส่ก็
เองก็ใหญ่ อึบ
เอาร้อยได้หนึ่ง
ป้าเต็มกำบัด
เอาตัวนี้บ่ลูก แม่บ่เอา เอาตัวใดสเอามาตัวใหญ่ๆเอาตัวใดลูกเอาตัวนี้บ่ อ้า
เออน่ะก็ขอว่าแล้วมันต้องพลาดนี่ดีนะ
ตัวนี้บ่ลูก กิน เอาตัวไหนเอาตัวไหนเลือกเอาลูก
เอ้ย เอาเมา เอาเมาเอาตัวก้อนหน่อยเลยเอ้ยมันจังน่าจะ
นี่บ่
อยู่เออเอาแต่มันใหญ่มัน
ตัวนี้บ่ลูก
ประเภท
โหทุโหทั้งนาทุ
เลือกเลือก เลือก ตัวนี้บ่ลูกบ่ เอาทุก่อนทุก่อน
ลูกงามนะลูกล่ะ
มานั่งน้องหนึ่งมานั่ง
ทุโห
ทุเอาทุก่อนเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
มันใส่ตู้ดอกมันน่ะซ่าเยอะเลยนะ
ถ่ายรูป มาถ่ายรูปมา ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มถ่ายรูปเนี่ยไปกดอะไรเฮ้ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยถ่ายรูป
ถ่ายได้ได้เอ่ยนี่
กดทั้งหลุมนะ
ก็ทางไหน
ปุ่มขาวๆทั้งหลุมนะ
นี่
ยิ้มหน่อยได้แล้ว ถ้าถ่ายรูปแล้วเพิ่นมากจะได้นั่งนิ่งรู้จัก
เออ ถ่ายหูแล้วหนังนิ่งเบิร์ดนะ
เอาไง กัดแขวเด้ ใส่บังคับได้ทงใหญ่
โอเค
โอ้ ได้กินนมเอาอยู่น้องละ
ได้แล้วสิกินละบาทนี้สิกินละบาทนี้
เอากิน เอาผู้นี้เอาสิไปเป็นตากล้องละ
เห็นแม่จิ๊บ
อุ้มบักหนึ่งหนึ่งซื้อกับมันติดผุดมันคือมันออกส่วนใดส่วนหนึ่งนะแต่มันสั่งกัน
ให้ลูก
ตัวนี้
เอาไว้ให้เอื้อยลูกไว้ให้เอื้อย ให้เอื้อยนี่เอื้อยน้ำนำอันนี้ ของเบิ้งเด็กจักถงลูก
อายุเฮานี่
ใส่ แกะให้น้องตีตัวนี้
เอาถูเอ้ย
โอ้ตากล้องสิไปเห็ดละบัดนี้ ใส่เอาไปไว้ให้เอื้อยลูกตัวนี้ น้องเนน้องเอียงเกาะน้องน้ำน้องเนเอาไปลูกหาน
ดิวได้จักฮอดิว
เดี๋ยวจักห่อลูก
เอาเขาไปเอาอีกแล้วเพราะ
อย่าเห็ดได้ลูกบ่เห็ดได้ละหนึ่ง เบิ้งลูกยังจักห่อ ไป ของเฮ้ยเพิ่นน่ะยิบเอาแต่ทงน้อย ข้าวอันนี้นะเอาแต่ไดโนเสาร์สามอันป้าเพิ่นว่า
ป้าหยิบเอาสามถุงป้า
ทับอีทเอาสองเพิ่นว่าเพิ่นไปยิบเอาอีกสามป้าเพิ่นว่าเพิ่นรถสะออนแต่อันนี้พี่น้องเท่าหนึ่งเพิ่น อันนี้ของบังหามน่ะ
รู้สึกว่ามันหลายนะรู้สึกว่ามันหลาย
เพิ่นว่าเพิ่นดูว่า โอ้
รู้สึกว่ามันได้หลายถุงอ่ะเด้
สนละวนไปเบิด สนละวนไปเบิดเลยเนาะ นี่ปากจะเด็กน้อยนะพ่อเฮ้ย เอาเฮ้ยกินเอาก็
ขอบใจละลาย
กินข้าวเกรียบด้วย อันนี้สิเอาไปให้อันนั้น
อันนี้เอาตัวนี้
เอาไว้ให้ เอาไว้ให้น้องแพ้น้ำ
เอาตัวนี้
โอ้ได้ขนมทงบักใหญ่ ขอขอบบุญขอบคุณทั้งสาวบีทางฝั่งไทยเด้อ ที่ซื้อขนมให้หลานหลาน ที่เมตตาหลานหลานให้ขนมหลานกิน
กลับบ้านก่อน
ขอบมกขอบใจละลายให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานเด้อ เฮงเฮงปังปัง โอ้ยยิ้มมึงเนี่ย <laughs> ยิ้ม
แม่น้ำอ้ายบัดนี้
ไปหานไป ย่างมาบ่ลูกใส่ใส่ bye bye ก่อน bye bye ก่อนหาน bye bye สิเอาขนมเมื่อสู่เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวน้ำกินอยู่นา นางไปแม่แล่นกุตุนกุตุนเลย ข้อสันๆนะ บ่ไปน้ำอ้ายบ่ไปน้ำอ้าย มาลูกมามา หนึ่ง หยุดก่อนหานหยุดก่อนแหงย่างไว้ พ่น มามามานะ
แห้งก่อน
แหงเล่นก่อน มาเด้อมาเด้ออ้ายสิเมื่อหน้าสวยล่ะ <laughs> โอ้ยอยากเมื่อหน้าน้ำอ้าย
เดี๋ยวแม่พาเมื่อ เดี๋ยวแม่พาเมื่อ
อยากเมื่อหน้าน้ำอ้ายเออ
ไอ้อ้าย แล้วเดี๋ยวแม่พาเมื่อ
อยากเมื่อหน้าน้ำอ้ายบ่ ใส่ลูกใส่อ้ายป้าเมาจะจบคลิปแล้วเด้อขอบใจป้าหรือยังลูก
ขอบใจป้าเมาหลายๆเด้อ ขอบใจป้าเมาไอ้ทุทุทุขอบใจป้าเมาได้
ขอบใจแม่บีหรือยัง
ทุทุขอบใจแม่บีขอบใจป้าเมาหลายๆเด้อ
ขอบใจแม่บีลูก เออ
เฮ้ย
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อนำ FC ทุกท่านผู้เขาเบิ่งเขาส้มแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ ซอยเหลือแล้วก็ให้ลูกให้หลานกินตลอดมาเนาะ เว้าร่วมเบิดสุขุสุขคนเด้อแต่ว่าคลิปนี้พิเศษพิเศษก็คือสาวบีทางฝั่งไทย พอกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดีมีความสุขเบิดทุกท่านทุกคนสบายด
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายี บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
bye bye ยังมีส่วนที่เหลือพี่น้องสิไปทางใดติดตามเบิ่งเนาะ ส่วนที่เหลือ